โอ้ my god ต้องซื้อแล้ววะ <laughs> เอออ้าโอ้สำหรับใครที่อยากได้มีดแบบนี้นะครับ เติมได้นะครับ ที่ร้านฟูดี้ดอใช้โค้ดนี้ลด ห้า บาทนะครับเนี่ยฮิวให้เขาหน่อย
โดดตัว ไม่ยิงไว้ตัวเอง คิดว่าต้องแบบถือฮิวขึ้นมาแล้วมึงกด
เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะ ชิบหายแล้ว
พี่ซ้าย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 
One enemy remaining.
ปืนออกพี่
ไอเจ็ดอยู่นี่อยู่ตรงนี้
โอ๊ยเจอกูวิ่งยิงเข้าไปตกใจ
ปืนมันเล่นดี
โอ้ยหนังไข่ดึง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 อ๋อโอ้โห
มันแถบอ่ะ
โอ้
เฮียเจ็บไป
โอ้ย
ตรงนี้ให้กูสแกน
อย่างนะ เอเอไม่มีนะคิดว่า
ไม่อยู่แม่
เออโคตรแม่ง เฮียเข้าไปเอเกมยิน
ไม่นะ
ผมบอก
เออเอาดิเฮียเพื่อนใครก็ไม่รู้เก่งชิบหายเลย
ที่แน่ๆไม่ใช่เพื่อนพี่
แน่
อ่า